วางแผ่นกาวไว้ตามจุดที่มีแมลงวัน โดยแผ่นกาวดักแมลงวันเรนเจอร์ พลังกาวเหนียวสองเท่า แมลงวันติดแล้ว ไม่กลับมาบินให้รำคาญใจ มีกลิ่นปลาทู โดยกลิ่นปลาทูจะกระจายทั่วแผ่น ไม่กระจุกตัว ทำให้กระจายกลิ่นได้ทั่ว และไกลขึ้น บนแผ่นกาวมีภาพแมลงวัน เรียกว่าแมลงวันเรียกเพื่อน เหมาะสำหรับดักแมลงวันที่คอยตอมอาหาร หรือคอยตอมสิ่งที่ทำให้รู้สึกรำคาญใจ ใช้งานได้นาน ไม่ก่อให้เกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อม ใช้งานเสร็จ พับแผ่นกาว แล้วทิ้งลงถังขยะได้เลย ใช้ได้ทั้งในสำนักงาน ตลาดสด ร้านอาหาร บ้านเรือน ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ หรืออื่นๆตามความต้องการ สำหรับแผ่นกาวดักแมลงวันเรนเจอร์ มีจำหน่ายที่แมคโครทั่วประเทศ หรือหาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ